โสดวันเดียว เปิดตัวสาวหล่อคนใหม่ เบล บุษยาหลังจบรักวิวไม่สนถูกมองมูฟออนไว รักใหม่หล่อไม่แพ้คนก่อน หลังจากเป็นกระแสฮือฮากรณีของเบล บุษยา ลูกสาวคนสวยของบรรยิน ตั้งภากร ที่เปิดตัวสาวหล่อแฟนใหม่ไปหมาดๆ พร้อมโพสต์คลิปสุดปัง พร้อมแคปชั่นคลั่งรักว่า โสดได้แค่วันเดียวเองอะ ไม่เคยได้โสดเลยเฮ้อ คนคลั่งรัก รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว จนทำให้หลายๆคนถามว่า ทำไมเบลถึง move on ไวหลังเลิกกับแฟนเก่าวิวดาวติ๊กต็อกไปได้ไม่นาน ก็เปิดตัวแฟนใหม่แล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา เบลได้ไลฟ์ชี้แจงผ่านติ๊กต็อกถึงสาเหตุที่เลิกกับวิวว่า เบลไม่อยากเล่าเพราะจะทำให้วิวดูไม่ดี เบลไม่อยากทำวิว ยังไงเบลก็ยังรักวิวอยู่ แต่วิวไลฟ์ว่าเบลมีคนอื่น พูดตรงๆว่าเบลไม่ได้มีมือที่3 เบลสนิทกับเขามานาน เขามาพูดได้ยังไงว่าเป็นมือที่3 เราเลิกกันแล้ว เธอเล่าทุกอย่างสิ นี่ขนาดว่าเราโดนขนาดนี้เรายังไม่พูดว่าเธออะไรสักคำ เราไม่ได้เอาเรื่องเธอ เราสามารถเอาเรื่องเธอได้เลยนะ แต่เราไม่ทำ เพราะเราไม่อยากทำ เราแค่ต้องการให้เขาเอาเธอออกจากบ้าน เราบอกให้เธอหยุด เราขอร้องเธอไม่หยุด เธอทำเราไม่หยุด เราเลยต้องโทรให้พี่เขามาเอาเธอไป ใครมันจะไปทนไหว แล้วไปไลฟ์ว่าเบลมีคนอื่น เคยเล่าบ้างไหมว่าชีวิตที่ได้ดีเพราะใคร ได้ทวงบุญคุณนะ แต่ทุกคนพูดหมดเลยว่าเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ที่คบ ทุกคนควรต้องฟังความเบลบ้าง เบลไม่เคยอยากเลิกกับใคร เขาเป็นคนพูดเองว่าเลิกกับเบลไปไลฟ์ว่าเบลก่อน ทั้งที่เรื่องจริงมันไม่ใช่ เบลก็อึ้งเหมือนกันที่ต้องมาโดนแบบนี้ เบลดีกับเขาทุกอย่าง เบลไม่เคยหวังอะไรเลยนะ พูดจริงๆ เขาคิดว่าเบลมีมือที่3 เบลเลยบอกเขาว่ามาคุยกับวิวเลย เขาเป็นแฟนคลับวิว ให้เขามาอธิบายแต่วิวไม่ฟัง คิดว่าเบลมีอะไรกับคนนั้น เอาจริงๆ ถ้าเขาคิดว่าที่เบลทำมาตลอด มันไม่มีค่าอะไรเลย เบลให้เขาทุกอย่าง ไม่เคยหวังผล ไม่เคยทวง เขาขออะไรอยากได้อะไร เบลให้หมดทุกอย่าง ผู้ชายรวยๆ มาจีบเบลตั้งเยอะ แต่ทำไมเบลถึงเลือกวิว ก็เพราะเบลชอบคนที่นิสัย แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันเฟลในหลายๆเรื่อง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ